อรยาแกะเลยลูกหทัยศิริ ขวัญรุ่ง ทันชนกชลันใครได้กลุ่มที่หนึ่งเตรียมพร้อมนะคะเราจะเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้กลุ่มที่หนึ่งมายืนตรงนี้เลยค่ะเตรียมกล้วยแล้วก็ ส่วนผสมทุกอย่างมาหน้าห้องเลยนะคะลูก เชิญเลยค่ะหน้าห้องเลยค่ะ ไหนสมาชิกกลุ่มหนึ่งมีกี่คนลูกยกมือ เตรียมพร้อมเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราปอกกล้วยนะคะ แล้วก็แช่ลงไปในน้ำปูนใสนะคะ เชิญเลยลูก เดี๋ยวคุณครูหลบกล้วยคุณครูก่อนนะคะ น้ำปูนใสหนูอาจจะเทใส่นี่เลยนะคะ ใช้กระมังใบใหญ่ แกะเอาเทในนี้ลูกหนูมาข้างหน้าเลยค่ะหนูมาข้างหน้าเลยลูก ไม่ต้องออกมาทุกคนละลูกขอสมาชิกแค่3คนนะคะออกมามากแล้วพื้นที่เราแคบ หนูเทน้ำปูนใสใส่ในกระมังเลยค่ะ หยิบกล้วยของตัวเองมาเลยลูก น้ำตาลใช้กับคุณครูได้นะคะ หนูเอาน้ำตาลมาแค่นี้แหละลูก นี่เหรอคะครึ่งกิโลกรัมที่ครูสั่งไว้ จะหวานไหมเนี่ยลูก อันนี้ประมาณ1 ขีด ยกมาเลยค่ะยกมาเลย คุณครูเชื่อแล้วไม่ค่อยได้เข้าครัวใช่ไหมคะ ทำไม่เป็นก็ได้เป็นวันนี้ลูกมีดสิคะลูกมีดนะคะ สงสัยคุณครูต้องสาธิตเองแล้วมั้งคะลูก อ้าวตัดอย่างนี้ลูกกล้วยนะคะ ตัด นะคะต้องระมัดระวังนะคะลูกการใช้มีดของมีคมนะคะ ปอกเปลือกกล้วยออก หนูยกเอาถุงไว้ลูกเอาถุงใส่เปลือกนะคะ เทให้หมดเลยลูกน้ำปูนใสเทหมดเลยค่ะเขย่าขวดก่อนแล้วเทหมดเลยวางสิคะลูกวาง นี่นะคะทุกกลุ่มทำพร้อมกันก่อนตอนนี้หนูทำได้เลย ทุกกลุ่มนะคะ หนูผ่ากล้วยได้เลยลูกเทไปเลยค่ะ ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ1ผลจะได้4ชิ้นนะคะแล้วก็ใส่กล้วยแช่ลงไปเลย นี่นะคะ อ้าว ตัดกล้วยออกนะคะ ตัดหัวตัดท้าย เคยเห็นเขาขายกล้วยทอดไหมลูก กลุ่มอื่นตอนนี้หนูแช่น้ำปูนใสได้เลยลูก ไหนกลุ่มที่สอง กลุ่มสองเตรียมพร้อมไว้ นะคะ แช่ไว้ แบบนี้นะคะ เพื่อนสมาชิกมีน้ำเปล่ามาไหมคะ เดี๋ยวเราต้องล้างน้ำปูนใสในน้ำเปล่าหนูใช้กระมังไปตักน้ำมานะคะลูก นี่นะคะ ในสมาชิกกลุ่มลูกแบ่งให้ใครไปดี ไปเตรียมน้ำมาค่ะ นั่นไงคะ กระมังสีเหลือง อ้าว นะคะ วันนี้ครูสาวนีลดสัดส่วนแล้วค่ะ ขอแค่6ผลเพราะว่าถ้ามากจะไม่ทันเวลาทุกกลุ่มนะคะลูก นักเรียนดูลูกตอนนี้เรานำกล้วยนะคะมาแช่ในน้ำปูนใสแล้วนะคะ หนูขยับหลบไปเลยลูก ขยับไปก่อนนะคะ ยกกระมังใบนั้นมาให้คุณครูวันนี้ นักเรียนดูนะคะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมง นะคะเราล้าง ขั้นต่อไปนะคะเมื่อเราแช่กล้วยในน้ำปูนใสแล้วเราต้องนำกล้วยมาล้างออก นะคะ ล้างออกไปเลยนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ หนูจานหนูมามีจานไหมคะลูก ขอยืมจานวางก่อนข้างหน้าสิคะลูก ล้างเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไว้นะคะ ขั้นต่อไป เราจะเคี่ยวนะคะ น้ำตาล กับน้ำเปล่าในกระทะหนูยกไป นักเรียนดูนะลูก นะคะ ตักน้ำตาลลงไปเลย เปิดไฟนะคะ กลุ่มที่สองถ้าหนูล้างกล้วยแช่กล้วยแล้วล้างเรียบร้อยแล้วก็มาทำได้ในหม้อนี้เลยนะคะ ทำได้ครั้งละ2กลุ่มได้เลยนะลูก ใช้ไม้พายคนให้น้ำตาล ละลายนะคะ ได้ยินเสียงไฟยังคะ ทำไมคุณครูเลือกทำกล้วยเชื่อมลูก เพราะว่ากล้วยนั้นหาได้ง่ายมีทุกท้องถิ่นนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะปลูกง่ายนะคะ กลุ่มสองเดี๋ยวจะใส่หม้อเดียวกลุ่มหนึ่งก็ได้นะคะเร็วๆนิดนึง ไหนยกมือสิลูกกลุ่มสอง กลุ่มสอง แช่น้ำปูนใสยังคะแช่แล้วล้างยังลูกพอแช่แล้วล้างน้ำสะอาดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ ตักกล้วยขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเชื่อมพร้อมกับกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแบ่งกันนะลูก ล้างยังคะ อ่ะไปล้างในนี้แล้วเอาแต่กล้วยมานะคะ อย่าให้น้ำหกกันลูก ความร้อนนะคะจะสู้เตาแก๊สไม่ได้ลูกจะช้าไปนิดนะคะ ให้เดือดก่อนจะใส่กล้วยลงไปนะคะ คุณครูลืมบอกไปว่าคะแนนในวันนี้20คะแนนเหมือนเดิม นะคะ คะแนนในการเตรียมวัสดุอุปกรณ์5คะแนน ความสามัคคีหมู่คณะในการปรุงอาหาร5คะแนน ผลงานที่ออกมา5คะแนนและ ความสะอาดพื้นที่อีก5คะแนน รวมแล้ว20คะแนน รวมมารยาทในการทำงานด้วยนะลูก ใจร้อนใช่ไหมลูก เอ๊ะทำไมมันช้าจริงใช่ไหมลูก อ่ะใกล้แล้ว ใกล้เดือดแล้ว กลุ่ม2มารวมกลุ่ม1กันนะคะ ขอเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนึง ที่เพิ่มน้ำตาลพอเพิ่มไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ตอนนี้น้ำตาลใกล้เดือดแล้ว หนูยกหม้อนี้ไปก่อนก็ได้ลูก มากล้วยใส่เลยกลุ่มสองเสร็จหรือยังคะ กลุ่มสองนำกล้วยมารวมกับกลุ่มที่หนึ่งเลยค่ะ ดูผลกล้วยของกลุ่มที่สองผลเล็กกว่ากลุ่มที่หนึ่งนะคะ คืนลูก ต้องให้กล้วยนะคะจมอยู่ใน น้ำตาลที่เราเคี่ยวนะคะ ต้องรอเวลาสักนิดนึง ไหนกลุ่มที่สามล้างเรียบร้อยหรือยังลูก กลุ่มที่สาม ไหนกลุ่มสาม มีดกลุ่มนี้อยู่ไหนล่ะคะ กลุ่มสี่ กลุ่มสี่เรียบร้อยยังคะ กลุ่มไหนพร้อมแล้วมาได้เลยลูกอีกหนึ่งที่นะคะ ช่วงที่เรารอนะคะให้เพื่อนกลุ่มสี่มาทำได้เลยนะคะ ที่บ้านเรามีหม้ออะไรก็ใช้ได้หมดเลยลูก เอามาใส่อีกลูก น้ำตาลในถุงเล็กไว้ให้คุณครูด้วยลูกเมื่อกี้นี้อยู่ไหนคะ แกะสิคะ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ อ้าวกลุ่มไหนเสียงดังเราจะหักคะแนนกลุ่มนั้นด้วยนะลูกคุณครูหักเลยนะคะ